สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่หกพฤษภาคมคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับประจำวันนี้ณเวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนบอลมวยชมกันอีกแล้วครับท่านอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเย็นนี้เรามีนัดกันที่สนามมวยกองทัพอากาศนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางททบห้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจักรกิจเทพพิชัยยุทธหรือจักรกิจยุทธสุราษฎร์หรือจักรกิจเทพพิชัยยุทธหรือพลาวุธหรือเกียรติฟูเฟื่องหรือหนึ่งสุราษฎร์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่สี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองนะครับ ก็ชื่อเก่าคือเจ้า เพชรบ้านโคกสิทธิ์บางบัวทองหรือเดชเพชรสีทองหรือเกียรติเมืองปางนะครับนักชกจากอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็มาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรดำมวยไทยที่จังหวัดศรีสะเกษน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่สี่สิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด สี่สิบ สามจุดห้า นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน จักรกิจเทพพิชัยยุทธนะครับชั่งน้ำหนักได้ สี่สิบสามจุดสี่ ขาดไปจุดหนึ่งนะครับส่วนทางด้านเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองนะครับชั่งน้ำหนักได้ สี่สิบสี่ กิโลนะครับลดไปจุดห้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองนะครับก็เป็นมวยเข่าในอาชีพนะครับเข่าในเหนียวแน่นเกาะติด ตีเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับยืนระยะมั่นคงครับมีศอกมีหมัดเสริมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรบ้านโคก หรือเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองนะครับตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของเขาบ้างนะครับฟอร์มหลังนะครับล่าสุดไปชนะคะแนนเพชรนาทีใต้เพชรบุรีเมื่อที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ศึกมวยไทยพันธมิตรกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านจักรกิจเทพพิชัยยุทธกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านจักรกิจเทพพิชัยยุทธนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ครับแล้วก็ล็อกตีเหนียวแน่นหลักเหลี่ยมดีครับศอกซ้ายอันตรายบูดุดันยืนระยะมั่นคงครับแต่ถ้าว่าการผ่านมวยเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านจักรกิจเทพพิชัยยุทธนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขาล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนเพชรเอกเมืองนนท์เมื่อที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านจักรกิจเทพพิชัยยุทธนะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบความเก่าเก๋าเกม ผมออกไปที่ทางด้าน เพชรสามโคกเดชเพชรสีทองนะครับวันนี้เกาะติดคิดตังนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรสามโคกเดชเพชรสีทอง จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโจโฉยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือโจโจ้สิทธิ์อาจารย์ต่ายหรือแอดนครชัยหรือเดชรัตน์หรือสแกน้อยสิทธิ์วัดสแกหรือเสียโจ้อะไรแต่งนะครับนักชกจากจังหวัดชัยนาทแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยยูฟ่าบูมเด็กเซียนที่จังหวัดนนท์นะครับอยู่กับเสียบูมเด็กเซียนน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่สี่สิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรนัททีใต้เพชรบุรีหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีหรือสอสุนันทาหรือสิบสามเหรียญรีสอร์ทนะครับนักชกจากจังหวัดเพชรบุรีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยใต้เพชรบุรีที่จังหวัดระยองน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่สี่สิบเก้ากิโลกรัมนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัดสี่สิบสี่กิโลกรัมเมื่อเช้านี้ทางด้านโจโฉยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับชั่งน้ำหนักได้ สี่สิบสามจุดเก้า ขาดไปจุดหนึ่งนะครับส่วนทางด้านเพชรนทีใต้เพชรบุรีชั่งน้ำหนักได้ สี่สิบสามจุดเก้า ขาดไปจุดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรนทีใต้เพชรบุรีนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับขวางหน้าดันแทงฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีครับและก็เป็นลูกเจ้าของค่ายใต้เพชรบุรีนะครับของพี่ใต้เพชรบุรีครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านเพชรนทีนะครับก็ไป แพ้คะแนนเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองเมื่อที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรนทีใต้เพชรบุรีเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านโจโฉ ยูฟ่าบูมเด็กเซียนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านโจโฉยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับเป็นมวยบู๊ล้างผลาญนะครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดแข็งแกร่งแข็งแรงวงในล็อกตีบู๊ดุดันยืนระยะมั่นคงธาตุทรหดดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโจโฉยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับส่วนฟอร์มล่าสุดของเขานะครับแพ้คะแนนยอดกันช้างนครศรีนะครับเมื่อวันที่ สองมีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านโจโฉยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรนัททีใต้เพชรบุรีนะครับผมมองว่าฝีมืออาวุธหลากหลายกว่าเหลี่ยมเชิงดีกว่าครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน มาถึงคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์หรือสจเปียกอุทัยหรือแดงเขาทรายหรือเพชรเชิงชายเพชรหนองบัวนะครับนักชกจากอำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์อยู่ที่ลำลูกกาคลองแปดหลังวัดธัญผลนะครับอยู่กับเสียพุทธประชาชื่นหรือชห้าพยัคฆ์และก็เสียชายสุโขทัยพร้อมด้วยเทรนเนอร์คู่ใจเทรนเนอร์มะละกอชห้าพยัคฆ์ครับดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีครับวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่านะครับ ผาด่านแก้วสำลิดหรือผาด่านเล็ก จักตาพรยิมหรืออจักตาพรยิมนะครับหรือปอนวัวหันนะครับเป็นนักชกจากอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยแก้วสำลิดนะครับอยู่ ย่านตลิ่งชันนะครับอยู่กับพี่ศรีเมืองสิงห์สวนเงินและก็น้องเอ็มสิงห์สวนเงินนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ห้าสิบสามกิโลกรัมนะครับส่วนทางด้านเพชรเมืองกันน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสองกิโลกรัมนะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยหกปอนด์จุดสองนะครับลดไปจุดสองครับส่วนทางด้านผาด่านแก้วสำลิดนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดแปด ขาดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านผาด่านแก้วสำลิดนะครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดบูดุดันนะครับแล้วก็เป็นมวยที่ท่าทรหดสูงครับเคย เคยพลิกชนะมาแล้วครับประมาณ ห้าสิบ หกสิบหนึ่ง ครับเจอกับทางด้านเพชรเมืองกันไฟล่าสุดนะครับเป็นมวยกะเหลี่ยงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ผาด่านแก้วสำลิดนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดก็ไปชนะคะแนนเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์นะครับเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแบบพลิกล็อกถล่มทลาย หกสิบหนึ่ง นะครับดูหมัดสุดลงไปนั่งในยกที่ห้านะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านผาด่านแก้วสำลิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยบู๊นะครับเป็นมวยเตะขวาต่อยขวาแรงหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีเข่าในเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้แข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเมืองกันโชห้าพยัคฆ์นะครับส่วนฟอร์มล่าสุดก็ไป ชนะน็อก เคนแจ็คสันมวยไทยยิมในยกที่สี่นะครับเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์นะครับวันนี้กาดอย่าตกเป็นพอนะครับฝีมือดีกว่าอาวุธหลากหลายกว่าวันนี้น่าจะสางแค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอิคิวซังสอสละชีพหรือออัจฉริยะประดิษฐ์หรือออุดอุดรหรือลูกเจ้าพ่อกลุ่มพกันหรือสิทธิ์คมเพชรนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสระบุรีซ้อมในค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกลุ่มพกันที่จังหวัดสระบุรีนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์นะครับหรือเพชรหนองบัวหรือสอปริญญาเป็นนักชกจากอำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์นะครับ อยู่ลำลูกกาคลองแปดหลังวัดธัญผลนะครับอยู่กับเสียชายสุโขทัยแล้วก็เสียพุทธประชาชื่นหรือเสียพุทธชห้าพยัคฆ์นะครับพร้อมเทรนเนอร์คู่ใจมะละกอชห้าพยัคฆ์ครับ แล้วก็วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่เมื่อเช้านี้ทางด้านอิคิวซังสอสละชีพนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับ ส่วนทางด้านกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับ ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์นะครับเป็นมวยซ้ายนะครับขวางหน้าดันแทงครับหลักเหลี่ยมดีเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเข่าในดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็แพ้คะแนนบุญชัยสบุญมีฤทธิ์เมื่อวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแบบคาใจครับนี่คือสไตล์การชกและฟอร์มหลังของทางด้านกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านอิคิวซังสอสละชีพกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านอิคิวซังสอสละชีพนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีขวางหน้าดันแทงมีหมัดมีศอกแรงผิวครับวันนี้ลอยกว่านิดหน่อยครับนี่คือสไตล์การชกของด้านอิคิวซังสอสละชีพนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านอิคิวซังสอสละชีพนะครับก็ไปชนะแดนสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์เมื่อที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่มวยไทยพันธมิตรกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านอิคิวซังสอสละชีพนะครับ สำหรับในคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านกำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์นะครับซ้ายยาวซ้ายยาวครับวันนี้น่าจะผ่านฉลุยแจ้งเกิดได้สำเร็จครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านกำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ